สวัสดีครับ เอามาดูเจ้าแคนเตอร์ครับ ประเดิมวันนี้เที่ยวแรกครับ กระดอขาด นี่ครับ ตัวนี้มันขาดนะ ตรงฐานกระบอกครับ ตัวนี้มันที่มันรวมนะครับเนี่ย มันไม่ได้ทำสักทีนะ ตรงบูทสลักขาตั๊กแตนครับ ล้อมันเอียงนิดนึง มันก็ดึงล้มมาเลยครับ อีตัวนี้มันขาด ถ้ามันไม่ขาดมันก็ไม่ล้มนะครับ มันเอาลงคืนได้อยู่ ตัวรถยังไม่เป็นไรครับ ตะแคงนิดหน่อย
มีเจ้าตัวอย่าง
เนี่ยนี่เป็นได้ละ ได้กระดอนี่ เวมได้เวกระตืออันนี้เวได้เนี่ยเวกระตูนเอาเลย
ระวัง กระดอกนี่ได้
นี่ได้แต่นี่
เฮ้ยเว้ย โอ้เดี๋ยวช่วยละนู่นนู่น
มันตัวอย่างจับเนอะ จวดกระบาลเลย
จุลบาล
เบิกกระบาลเลยแต่ เบิกกระบาลซะหน่อย
វាឃ្លៀកទៅ។